ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่คนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ พี่น้อง คนถ้าไม่อำมหิตอำมหิตจริงเนี่ย ไปยุให้เด็กทำอย่างนั้นไม่ได้
ลูกหลานท่าน เรียนไป มีรายได้ไป เรียนรู้มีรายได้
และแน่นอนค่ะวันนี้ คุณแพทองธารไม่ได้มาคนเดียวค่ะมากับพี่ชายคุณโอ๊คแพทองแท้ชินวัตร
และนี่คือ ภาพประวัติศาสตร์ในผืนแผ่นดินประวัติศาสตร์
พี่น้องค่ะ
และนี่ก็คือบุคคลนะครับที่โพลทุกสำนักรายงานก่อนผลโพลตรงกันว่านี่คือมือวางอันดับหนึ่งแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยแพทองธาร ที่จังหวัดนครปฐมครับณสนามกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนและเราจะสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันครับ
ค่ะ
คุณแพทองธารจะถ่ายภาพร่วมกับพี่น้องชาวนครปฐมที่อยู่ในสนามกีฬาแห่งนี้ถ่ายภาพด้วยกันทุกคนปรบมือสองทีดังๆดังๆดังๆ
ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
เฮ้ ดังๆ
ใครพร้อมให้พรรคเพื่อไทยเข้าไปแก้ปัญหาหนี้แก้ปัญหาความยากจนขอเสียงหน่อยค่ะ
ใกล้เวทีเข้ามาทุกคนขอเสียงทักทายแรกจากพี่น้องนครปฐมดังๆครับพี่น้องครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆสำหรับพี่น้องที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แห่งนี้เลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่าน
นครปฐมทั้งหกเขตค่ะ
ถึงเวทีเรียบร้อยแล้ว ขอเสียงนครปฐมดังๆ
ส่งเสียงให้รู้ว่าระบอบเผด็จการออกไปเราต้องการรัฐบาลสามพรรคเพื่อไทย
ขอเสียงคนจะเลือกเพื่อไทยทั้งเจ็ดอำเภอนครปฐมดังๆ
ขอเสียงคนจะเลือกเพื่อไทยคนเลือกเพื่อไทยดังๆ
นครปฐมเลือกไม่เลือก กาไม่กา อ่ะกลับที่นั่งไหวไหมครับ อ่ะขอแฟนคลับนักเรียนนักศึกษาด้านหน้ากรี๊ดดังๆ อันนี้เป็นนิสิตม
เพื่อไทยมาแล้ว เราจะช่วยให้พี่น้องมีรายได้เพิ่มหนี้สินต้องหมดไปค่ะ
พี่น้องที่เคารพ นี่คือการคิดใหญ่ของพี่น้องนครปฐม ถ้าพี่น้องรับขี้เสียดายน้องทำตามเขาเขตเลือกเขาพรรคเลือกเพื่อไทยพี่น้องได้ประยุทธ์กลับมาเป็นนายกเอาไหมครับ เลือกให้ชนะขาด ทั้งคนทั้งพรรคเลือกเพื่อไทยทั้งเขตทั้งบัญชีรายชื่อ ทั้งหกเขตครับพี่น้อง
แลนด์สไลด์ที่นครปฐมได้ไหมคะ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงปรบมือและเสียงเฮให้กำลังใจดังๆนะพี่น้อง
มีแค่ประชาชนเท่านั้น ที่เป็นคนสนับสนุนค่ะ เราไม่มีกำลังอื่นๆเลย นอกจากพี่น้องประชาชน ในวันนี้ดิฉันมาขอฝากเพื่อไทยไว้ในอ้อมใจของคนนครปฐมได้ไหมคะ ขอให้เลือกเราทั้งหกเขตแลนด์สไลด์นครปฐมได้ไหมคะ ตัวไม่เลยค่ะ ต่างประเทศเขาใช้กันหมดแล้ว และพรรคเพื่อไทยจะเอานวัตกรรมเหล่านั้น มาให้พี่น้องคนไทยใช้ฟรีดีไหมคะ เขาใช้ดาวเทียมค่ะพี่น้อง คำนวณเลยพื้นที่เพาะปลูก พื้นที่ต่างๆว่าจะทำการเกษตรได้มากน้อยแค่ไหนอะไรมากค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤษภาใกล้เลือกตั้งเข้ามาทุกทีแล้ว เราต้องการจะมาบอกพี่น้องค่ะ ว่าเลือกเราแล้วได้อะไร เลือกเราแล้วจะดีกับชีวิตพี่น้องยังไงบ้าง ใครเป็นหนี้ธกสยกมือขึ้น โอ้โห อันนี้ยกมือเยอะมากเลยถึงข้างหลังเลยนะคะ พี่น้องคะ ชาวนครปฐมค่ะ มีปัญหาตอนนี้ในเรื่องของเกษตรกร เยอะมากๆ ทั้งเรื่องที่ดินทำกิน ทั้งเรื่องการที่ราคาสินค้าขายแล้วก็ไม่ได้ราคาค่ะ พี่น้องคะ พรรคเพื่อไทยมาแล้วค่ะ เมื่อเราจัดตั้งรัฐบาลได้ พักหนี้เกษตรกรทั้งทั้งต้นทั้งดอกสามปีทันที เอาไหม เราพักหนี้เสร็จเราไม่ใช่แค่พักหนี้เฉยๆนะคะ พักหนี้เพื่อให้เวลาพี่น้องได้มีโอกาสหารายได้ เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องชาวนครปฐมทุกคนนะคะ แหม วันนี้มากันเต็มที่เลย พรรคเพื่อไทยรู้สึกอบอุ่นมากๆนะคะ ที่พี่น้องมากันมากมายขนาดนี้ แล้วก็ทราบดีค่ะ ว่าก่อนหน้านี้แดดร้อนมากๆ แต่พี่น้องก็ยังมากันเต็มที่ขนาด
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่คนดีมือสะอาดเลือกรวมไทยสร้างชาติได้ลุงตู่ได้ลุงตู่ พี่น้อง คนถ้าไม่อำมหิตอำมหิตจริงเนี่ย ไปยุให้เด็กทำอย่างนั้นไม่ได้ อยู่มาแปดปี นี่น้องๆลูกๆหลานๆที่ลูกไปเต้นไปร้องเพลงตรงนั้นลูกเอ้ยอาเต้นไม่ได้ว่าอะไรลูกนะลูกนะเข้าใจเห็นด้วยการแสดงออกทางการเมืองมีส่วนร่วมทางการเมืองไม่มีปัญหาละอาเต้นเข้าใจอาเต้นมีปัญหากับประยุทธ์คนเดียวลูกไม่มีปัญหากับคนอื่น ไอ้เพลงนั้นนะไม่ฮิตนะครับ ลูกๆหลานๆที่ติดตามการถ่ายทอดไม่ว่าถ่ายทอดสดหรือถ่ายทอดแห้ง ผมจะฝากไปเพลงนึงครับให้ลุงตู่เหมือนกัน ลูกๆหลานๆอาเต้นไม่สงวนลิขสิทธิ์เอาเพลงนี้แหละไปเผยแพร่ใน ติ๊กต็อก สู้กับมัน สู้ทุกเม็ด ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาท อีกทีนะครับลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในวงจรอุบาทเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ไม่เชื่อลองดูจะชิบหายตลอดชาติ ไม่ไหวแล้วครับ คือ ท่านที่เคารพคนที่มีผลงานเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของประชาชน พูดก็พูดเถอะครับ ของเพื่อไทยเสนอมาสามคนสำหรับผมนะผมว่าใครก็เป็นได้ก็ขนาดประยุทธ์เป็นได้ผมก็เป็นได้ครับ ผมนี่ถ้าจะเป็นรองประยุทธ์อย่างเดียวเท่านั้นนะครับคือผมพูดกับวัวกับควายไม่รู้เรื่อง ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ประมาทไอ้พวกนี้ไม่ได้ครับ มันหาช่องจะเล่นงาน หาช่องจะเอาเปรียบทุกกรณี เกิดมามีแคนดิเดตนายกคนเดียว เลือกตั้งไปถึงโค้งสุดท้ายโพเพื่อไทยนำขาดถล่มทลาย มันหาเรื่องอ้างข้อกฎหมายสอยแคนดิเดตนายกลงไปทำไง เพราะฉะนั้นมีสามคน แล้วแต่ละคนศักยภาพขับแก้วเอาเปรียบประชาชนแล้วอยู่ต่อแปดปีแล้วจะอยู่ต่ออีกสี่ปี ไปกับเขาไหมพี่น้อง ไปกับเขาไหม ถ้าไม่ไปกับเขา ก็ไปด้วยกันกับเพื่อไทย เที่ยวนี้เลือกพรรคไหนก็ได้ประยุทธ์เป็นนายกครับแต่ถ้าเลือกเพื่อไทยเกินครึ่งแลนสไลด์เพื่อไทยเป็นนายกพันเปอร์เซ็นต์ไม่แบ่งพรรคอื่นแน่นอน พี่น้อง ถ้าท่านกินอิ่มนอนอุ่นหลับสบาย พรรคเพื่อไทย ไม่ได้มีที่ยืน มาสนทนากับท่าน แล้วมากันล้นหลามขนาดนี้ โพทุกสำนัก ขานรับแพทองธารขานรับเพื่อไทยถึงเพียงนี้หรอกที่สุดในประเทศไทย แต่เราภูมิใจอยู่เรื่องนี้ไม่พอแล้วครับต้องทำให้วันที่ สิบสี่ พฤษภาวันเลือกตั้งจากเป็นจังหวัดโรงฆ่าหมู สิบสี่ พฤษภาต้องทำให้เป็นจังหวัดโรงฆ่าตู่ให้ได้